คีรีบูนคนมีเสียงค่ะ ศิลปินชื่อดังในยุค แปดสิบ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายสุทธิพงษ์วัฒนจัง ภูฟุตตี้ ศิลปินชื่อดังในยุค แปดสิบ ก็ ที่รู้จักกันดีค่ะในชื่อของอ๊อดคีรีบูนนั่นเอง อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี นักร้องชื่อดังในยุคเดียวกันนี้นั้นนะคะ ก็ได้จากไปแล้วละค่ะ ระบุข้อความว่า อำลาอาลัยเพื่อนรัก อ๊อดคีรีบูน ขอร่วมกันส่งกำลังใจให้กับ เอกและเอิร์กครอบครัว ของคุณคีรีบูน จากนั้นบุ๋มจุฑามาศซึ่งเป็นภรรยาของชมพูฟุตตี้ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวอ๊อดด้วยค่ะ อาร์ ไอ พี นะอ๊อด ก่อนที่คุณอีทซึ่งเป็นประธานมูลนิธิเรวัตพุทธินันท์ซึ่งเป็นภรรยาของเต๋อเรวัตพุทธินันท์ก็ได้ใช้เฟซบุ๊กเข้ามาสอบถามว่าเป็นอะไรคะ ชมพูจึงตอบกลับไปว่า เป็นมะเร็งสมองครับพี่ คิดถึงพี่เต๋ออยู่ เมื่อวันก่อนเองเนี่ยครับ สำหรับประวัติของอ๊อดคีรีบูน หรือว่านักร้อง นักดนตรี นักแสดง และนักแต่งเพลงของชาวไทย เป็นอดีตนักร้องนำและหัวหน้าของวงคีรีบูน แนวสตริงคอมโบ แล้วก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก มีบทเพลงที่มีชื่อเสียงอย่างมากมายก็คือ รอวันฉันรักเธอ ได้มีผลงานในนามวงจำนวน หก ชุดค่ะ ในช่วงที่อยู่กับวงคีรีบูน อ๊อดได้เข้าร่วมเป็นหนึ่งในกลุ่มนักร้องชายหญิง ที่ร้องเพลงคู่แนวลูกกรุง ในชุดรวมดาว พบดาว และนพเก้า ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด โดยมากแล้วเนี่ยร้องคู่กันกับคุณอัชพันนี หานรงค์ หรือว่าคุณโอ ปุ๋ยฝ้าย จนได้ออกอัลบั้มเต็มคู่กันหนึ่งชุด โดยอ๊อดคีรีบูนมีอัลบั้มเดี่ยวออกมาอีกนับสิบชุดค่ะ หลังจากที่ยุบวงและเคยมีผลงานการแสดงภาพยนตร์ด้วย เป็นพระเอกเพียงเรื่องเดียวก็คือความรักของคุณฉุยนั่นเองในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง คู่กับรัชนกภูลค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวทางทีมงานต้องขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ